สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Ad Intarasit นะครับวันนี้ก็จะมาสอนฝากเงินเข้าอ่าพอร์ตหุ้นนะครับตัวนี้เป็นแบบใหม่นะแต่ก่อนเนี่ยผมเข้าของ เอส ซี บี นะครับซึ่งมันสามารถฝากเข้าพอร์ตได้เลย แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่นะอ่ามันต้องมี InnovestX นะครับถึงจะได้นะครับอ่ะก็เข้าไปดูในส่วนของ InnovestX นะครับอันนี้เนี่ยผมสมัครเรียบร้อยนะครับ ส่วนในการสมัครเนี่ยคือเราสมัครใหม่เลยก็คือสมัครเมลที่มันผูกกับอ่าพอร์ตหุ้นของเรานะครับ มันก็เข้ามาในหน้านี้ของเราเลยอ่าอันนี้ก็เข้ามาเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยการฝากนะครับ แล้วก็เข้า cash นะครับอ่ะเข้า cash ตรงนี้นะครับ เข้าไปปุ๊บอ่ะใส่รหัส PIN ตั้งให้เรียบร้อยนะครับอ่ะก็เข้ามาในส่วนของคลิกมานะครับอ่าเข้ามาตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็น cash management นะครับ ก็เข้าไปคลิกจิ้มไปอ่ะมันก็จะมีตัวนี้นะครับ เนี่ยอ่าจะเป็นอ่าเงินของเรานะครับอันนี้ของผมเหลือพอร์ต ยี่สิบหกสตางค์นะครับ ในส่วนของการฝากนะครับ มันจะมี deposit นะครับ ก็คือการฝากนะ ส่วน withdraw ก็คือการถอนนะครับอ่ะอันนี้เนี่ยผมลองผิดลองถูกนะครับ ตอนแรกผมผมฝากวันที่สี่นะ เข้ามา สองร้อยยี่สิบกว่าบาทนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เลือกเข้าให้มันเข้าพอร์ตหุ้นเลยนะครับ ซึ่งมันจะมาค้างไว้ แล้วทีนี้ผมมันไม่มี transfer หรือว่าอะไรเลยนะครับ ผมก็เลยอ่าเพิ่งฝากอ่าวันนี้นะครับก่อนที่จะจัดคลิปเนี่ยอ่าฝากไป หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ เพื่อให้มันถอน เพราะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สองพัน นะครับอ่ะเนี่ยมันจะถอนขั้นต่ำที่ สองพัน มันจะเข้าบัญชีของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้อ่ะในส่วนของการฝากนะครับ แล้วก็เข้า deposit นะครับอ่ะดูเสร็จปุ๊บอ่ะมันจะมีให้เลือกนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเราไม่เลือกนะครับ มันจะเข้าในส่วนของ wallet ของเรา เพราะฉะนั้นเราก็จิ้มที่อ่าธนาคารของเรานะครับ เนี่ยมันจะมีอ่าจิ้มมาอีกเนี่ยมันจะมี stock ก็คือจะเป็นอ่าพอร์ตหุ้นของเราเลยนะครับ อันนี้เลย อันนี้เป็นของสตรีมมิ่งนะครับอ่ะจิ้มไปอ่ะโอเคอ่าเลขรหัสอะไรถูกต้องนะครับ แล้วก็คลิกไป ทีนี้เราก็ฝากฝากขั้นต่ำที่หนึ่งบาทนะครับ แล้วก็คลิกไปอ่ะโอเค ผมฝากสองร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้เนี่ยผมซื้อฝากออมหุ้นนะครับอ่ะก็เลื่อนไป โอเค เรียบร้อยอันนี้อ่าเวลาทำการนะครับอ่าแปดโมงครึ่งถึง สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ ก็จะประมาณนี้อ่ะโอเค เรียบร้อย อันนี้ไม่มีบัตรนะครับ ในส่วนของการฝากนะอ่ะเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเราสามารถเลื่อนเลื่อนดูได้นะครับเดี๋ยวรอเงินเข้าก่อน deposit อ่ะอันนี้ขึ้น transfer ละนะก็รอตรงนี้ อันนี้จะเป็น wallet ที่ผมถอนผิดรอบก่อนครับก็จะเป็นประมาณนี้ รอมัน transfer เข้านะครับก็จะได้เข้าพอร์ตของเรานะอ่าทีนี้ไปดูในส่วนของ streaming นิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่เข้าเนี่ย เดี๋ยวขอเข้าดูสตรีมมิ่งก่อนนะครับอ่าโอเค ในส่วนของสตรีมมิ่งก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับจำนวนเงินก็คืออ่าสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการฝากนะครับอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปครับ สวัสดีครับ